โอ้โห มุมกาแฟเช้านี้ฮะ บรรยากาศดีๆฮะ กับดอกไม้สวยๆฮะเนี่ย บานบุรีสีโอรสนะ สวยงามมากนะ เช้าหน้าหนาวแต่เมื่อคืนมี ฝนตกนิดหน่อยฮะ ช่วงประมาณสัก เช้ามืดเมื่อกี้เนี่ยฮะประมาณตี 5ต้นไม้ก็เลย สดชื่นขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าวันพุธ สบายๆที่ชายคลองฮะ เนี่ย บรรยากาศดีๆฮะ ดู ท้องฟ้าก็ มีครึมๆสักหน่อยเพราะว่า เมื่อเช้ามืดเนี่ยมีฝนตกไป นะ ฝนตกไปนิดหน่อยนะทำให้ ดินชุ่มนะต้นไม้ชุ่มชื่นฮะ บรรยากาศคลองของเรา ใครจะมีความสุขเท่านั้นเลยครับบรรยากาศดีแบบนี้ มีมุมกาแฟสบายๆนะ สดชื่นเลยฮะ มองไปทางไหนมีแต่ ธรรมชาติที่สวยงาม ตาดู นะ ได้ดูธรรมชาติสวยงามหูฟังเสียงธรรมชาตินะ จมูกเราก็ได้ดมกลิ่นที่ถือว่า หอมสดชื่นเลยนะคือกลิ่นของดอกไม้นั่นเอง นะเนี่ย เห็นไหม กลิ่นของดอกบานบุรีนะกลิ่นหอมมาเลยฮะ ก็ เช้ามาเราก็จะได้สัมผัสทั้ง ประสาทสัมผัส ทุกอย่างของเรานะ หูตาจมูกลิ้นกายใจนะ กายก็เนี่ยมาสัมผัสบรรยากาศลมเย็นๆสบายๆ ก็ ทำให้จิตใจของเรานี่ผ่อนคลายจิตใจมัน สบายสบายมีความสุข ก่อนที่จะไปสู้งานนะ ก็มาทำให้ จิตใจเราพร้อมนะร่างกายเราพร้อมทุกอย่าง เราก็จะ ไปเผชิญกับ ภาวะงานหรือว่า โลกที่ มีความสับสนวุ่นวายอีก พร้อมสู้นะ วันนี้ ชมบรรยากาศธรรมชาติกับดอกไม้ที่สวยฮะ บานบุรีนะมีทั้ง สีม่วงและก็ สีโอรสนะ อันที่จริงสีม่วงเนี่ยก็จะเรียก มันมองดูเหมือนจะเป็นสีชมพูมากกว่านะแต่เขาก็เรียกว่า บานบุรีสีม่วง นะสวยๆหอมๆ เนี่ย ดอก สวยงามฮะดอกสวยนะเหมือนลำโพงฮะนะ เนี่ย ก็จะ ชุ่มฉ่ำสักนิดหน่อย มี ฝนมี น้ำ เนี่ยน้ำฝนเกาะอยู่ สวยงามฮะ นี่แหละจิตใจเราผ่อนคลายอย่างนี้แหละนะทุกเช้ากับน้าเล็กจิบกาแฟไปด้วยแล้วก็ นะชมธรรมชาตินะ จิตใจก็ จะได้แจ่มใสกัน อ่ะสำหรับวันนี้ก็พามาจิบกาแฟบรรยากาศแบบสบายๆกัน